การลดภาระกรรมด้านความร้อนให้กับสายส่งกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงจากแหล่งจ่าย เช่น เขื่อนภูมิพล หรือโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานความร้อนบางปะกง เริ่มต้นในการใช้ตัวเก็บประจุผ่อนคลายกำลังดันของสายส่งมาเป็นช่วงๆตามระยะทาง ความต้านทานนั้นจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางเหมือนกันกับสายส่งกระแสไฟฟ้าเคเบิล เริ่มต้นที่แรงดัน 1,200 โวลต์ ความถี่ 60 เฮิรตซ์ 55-60 เฮิรตซ์ นั่นคือโปลของขั้วที่กระแสน้ำจากเขื่อนภูมิพลหมุนกังหันขับฉุดประมาณ 3,600 รอบต่อนาที ใน 60 เฮิรตซ์ แรงดัน 1,200 โวลต์ เป็นรูปคลื่นไซน์ของขั้วแม่เหล็กของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ที่ผลิตกระแสจากพลังงานน้ำในเขื่อนภูมิพลเป็นต้น และน่าจะใช่ตามนี้ประมาณนี้ ในครั้งแรกจะผ่านตัวเก็บประจุขนาดใหญ่ ซึ่งจะแบ่งยอดคลื่นด้านบนที่เป็นประจุลบออกเป็นสองท่อน แรงดันจะลดลง แรงดันนั้นคือโวลต์ peak to peak ส่วนนี้ เช่นตัวนี้ 1,200 โวลต์ ข้างละ 600 โวลต์ ที่เขียน 300 โวลต์นี่คือแรงจ่ายที่ผลิตกันเองได้น้อย ก็จะลดลงมา แรงดันประมาณ 600 โวลต์ ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตส่วนใหญ่ 1,200 โวลต์ มาแบ่งตัดทอนยอดมาครึ่งหนึ่งด้านบน จาก 600 กับ 600 600 โวลต์ ส่วนนี้ 600 โวลต์ ส่วนนี้ 600 โวลต์ ตอนนี้ 300 โวลต์ คือโวลต์ peak to peak นั้น 600 โวลต์นี้ ถ้าใช้โวลต์ peak to peak 1,200 โวลต์ เนื่องจากต้องส่งไปไกล ต้องใช้แรงดันสูงขึ้น ผ่านตัวเก็บแบ่งผ่านตัวเก็บประจุ capacitor นี้แบ่งออกมาครึ่งหนึ่ง จาก600เหลือ300โวลต์ด้านล่างยังคงเป็น600โวลต์อยู่ดังนั้น เมื่อผ่านตัวเก็บประจุครั้งแรก2ตัว ตัวหนึ่งรับไว้เต็ม แล้ว ก็จะมากระแสไฟฟ้าจะเดินทางมาตัวที่สอง เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านมาเป็นตัวที่สองแล้ว ตัวที่หนึ่งนั้นจะคลาย เมื่อเต็มก็จะคลายตัวนี้ก็จะ วิ่งเข้ามารับ แต่วันนี้หนึ่งคลายอยู่ตัวที่สองก็จะยังรับอยู่ตัวหนึ่งจะคลายมาเป็นยอดคืนตัวที่หนึ่ง อันนี้เมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อตัวที่หนึ่งคลายเสร็จตัวที่สองรับเต็มแล้วและคลายมาเป็นคลื่นช่วงที่สอง แรงดันลดลงครึ่งหนึ่งในช่วงท่อนบน จึงเหลือ900โวลต์หรือถ้าส่งมา600โวลต์300โวลต์คูณ300ก็จะเหลือ450โวลต์ แบบนี้ จำนวนเฮิร์ตซ์จะเปลี่ยนยอดคลื่นด้านบน จาก60เฮิร์ตซ์ก็จะเป็น ยอดคลื่นที่เป็น120บวกอีก60เป็น120ถ้าเอายอดคลื่นด้านบนก็จะเป็น120เฮิร์ตซ์ ความถี่เอาแต่ยอดคลื่นด้านบนถัดมาส่งมาที่โรงแปลงความถี่ของ ตาม จังหวัดต่างๆแบ่งอีกครั้งหนึ่ง ความถี่จะเพิ่มอีกจะคูณ2เข้าไปเป็น4เท่า จาก120จะเป็น จาก60เป็น120 120แบ่งมาอีก ความถี่ก็จะเป็น240เฮิร์ตซ์ ส่วนแรงดันด้านบนลดลงมาอีก จากที่แรกเขื่อนภูมิพลส่งมา แรงดันด้านบน600ด้านล่าง600รวมกันเป็นโวลต์พีคเป็น 1,200 โวลต์เหลือ บนเหลือ300ประมาณนี้เหลืออีก150ด้านล่างยังคงเป็น600ก็เป็น750โวลต์ แต่ถ้าส่งมา600โวลต์300กับ300ตรงนี้เหลือ450ตรงนี้จะเหลือ300บวกอีก75เป็น375จาก450 300บวก150เป็น300บวก75ตอนนี้จะเป็น750โวลต์ กับ240เฮิร์ตซ์ ต้องแปลง ส่งถึงจังหวัดแล้ว ก็ฝ่ายผลิตส่งให้กฟผ.มาขนาด 750 โวลต์ 240 เฮิรตซ์แล้วมากระจายต่ออีกด้วย capacitor อีกแบบไมก้ารับ แล้วคายรับแล้วคายแบ่ง ตัวที่ 1 ตัวที่ 2รับแล้วคายจะเป็นแบบนี้เป็น คลื่นฟันปลา8แล้วก็คลื่นด้านล่าง 1 ก็จะแรงดันจะลดลงมาอีก จะเป็น 675 โวลต์ความถี่เป็น 480 เฮิรตซ์ 600 โวลต์นั้นด้านล่างยังเป็น 600 โวลต์เหมือนเดิม 100 โวลต์ ด้านบน โวลต์ peak to peak โวลต์เป็นความต่างศักย์ในความเร็วของกระแสที่ไหล จะเป็นแบบนี้เหลือ 675 โวลต์ แล้วมาถึง อำเภอต่างๆมีโรงแปลงความถี่อีกครั้งหนึ่งจะทำการรวบรวม คลื่นฟันปลาเหล่านี้ ให้เป็นคลื่นขนาดใหญ่โดยการเข้ามาที่ตัวเก็บประจุ ขนาดใหญ่รับ8 cycle คายออก1 cycle รับยอดฟันปลา8คายออก1คือตัวเก็บประจุนั่นจะรับอิเล็กตรอนไม่รับโปรตอนรับแล้วคายเมื่อเต็มแล้วจะคาย เมื่อคายออกจนใกล้หมดแล้วจึงจะรับใหม่หรือหมดแล้วจึงจะรับใหม่ คายออกมาเป็นยอดสูงกลุ่มพลังงานกำลังงานไฟฟ้าจะ เท่ากับ ตัวที่ส่งมาทางแรก มีแรงดันสูงกลับมาที่ 1,200 โวลต์อีกแต่รูปคลื่นจะเปลี่ยนไปเป็นรูปด้านบนและเป็นรูป ฟันปลาด้านล่างเป็นรูปคลื่นทราย ส่วนโค้ง ความถี่ เข้า8 cycle ออก1 cycle จะกลับมาที่ 50 เฮิรตซ์ถึง 60 เฮิรตซ์ตามโปลที่หมุน ตัดกันของ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าคือขั้วแม่เหล็กที่หมุนตัดกับขดลวด สนามแม่เหล็กที่ตัดกับขดลวด กลับมาที่ 1,200 โวลต์และ 60 เฮิรตซ์อีก จากนั้นส่ง กระแสไฟฟ้าขนาด 1,200 โวลต์และ 60 เฮิรตซ์ไปตามหม้อแปลงตามจุดต่างๆที่จะส่งให้กับบ้านเรือน ซึ่งจะแปลง อีกครั้งหนึ่ง คือ แบ่งไปจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ ไปเช่นส่งไป หม้อแปลง1ตัวหม้อแปลงแรงดัน1ตัว1ตัวใช้กับ70หลังคาเรือนอะไรแบบนั้น หรือ20หลังคาเรือน ก็จะแบ่งไป ยอดนี้จะถูกแบ่งไปได้เท่าไหร่ เราจะส่ง แปลงเหลือ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ ถึง 60 เฮิรตซ์ นั่นคือเข้าไปที่หม้อแปลงไฟฟ้าหลายตัวตัวหนึ่งรับได้แค่ไหนก็ใช้แค่นั้น รับและคายมีอัตราการรับและการคายทำให้จำนวนเฮิรตซ์นั้น ได้ตามที่ต้องการของที่ ความหนาของแผ่นไมก้า แผ่นโลหะบางแต่หนา กระแสไฟฟ้าวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งวนเวียน ก่อนที่จะคายออก ส่วน ก็จะมีอุณหภูมิความร้อน ที่เขาเขียนคือคอยนะ <laughs> จะกลายเป็นว่าออยแล้วหม้อแปลงความถี่หม้อแปลงแรงดัน ถ้าออยนะเวลาระเบิดตุ้มจะนำไฟฟ้านะ ให้จุกมันหลุดออกอะไรแบบนั้นนะ ระเบิดจุกมันหลุดออก จุกนั้นเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแบบนั้นนั่นคือ safety ถ้าเปลี่ยนคอยเป็นออยนะ ไอระเหยของ ออยหรือน้ำมันระเหยขึ้นมา กระแสไฟฟ้าเกิน หม้อแปลงแรงดันก็จะมี แผ่นหนากับแผ่นบาง แผ่นบางเหมือนกันบางหนากับบางนะ แปลงขึ้นหรือแปลงลง ถ้าแผ่นหนาเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่แผ่นบางและนำแผ่นบางจากแผ่นบางมันไปใช้ จะเป็นการแปลงแรงดันให้สูงขึ้น ถ้าจากแผ่นบาง เหนี่ยวนำให้เกิด การไหลของกระแสไฟฟ้าที่แผ่นบางหนาแผ่นหนาที่หนากว่า ก็เป็นการลดแรงดัน เกิดแรงกระแสที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้น รับแล้วคาย รับแค่ไหนก็ ขณะที่คายอยู่ก็ยังไม่รับมีอัตรานั่นคือมีความถี่ ที่ควบคุมได้ จากความสามารถของ จอเก็บประจุ capacitor ในการรับและคาย กำลังงานไฟฟ้า ไม่ทราบว่า จะเป็นไปตามนี้นะจาก <laughs> นะ การเรียน ครูสอน ไม่ได้ละเอียดมากมายขนาดนี้ การแปลง ไม่งั้น ถ้าไม่ลดแรงดันลง ตามระยะทางกระแสไฟฟ้าจะ ทำให้เกิดความร้อนในขณะที่ส่งพลังงานกำลังงานไฟฟ้ามาตามสาย ไฟฟ้า สายเคเบิล ตามเส้นทางต่างๆ การลดแรงดัน แรงดันลดลงก็ไหลช้าลงนะ ไปกลับปึ๊บบวกลบ ความสามารถในการไหลนั่นคือบวกลบนะความต่างศักย์ แรงเคลื่อน ถ้าตัดยอดใดยอดหนึ่งอันนี้ตัดได้แค่ยอดอิเล็กตรอนนะตัวกระจุรับแต่อิเล็กตรอน15 นาทีแล้วอีก2 นาที สารบัญ มีอีกตัวหนึ่งคือเมกะโอห์มมิเตอร์เมกะโอห์มมิเตอร์นั้น ใช้วัดความต้านทานของฉนวนต้องปั่นเป็นเครื่องไฟฟ้าอยู่ในเครื่องคล้ายๆกล่องหลานซอยใหญ่ๆปั่น ก็ได้700 โวลต์ แล้ววัด ฉนวนด้านในและด้านนอกก็ มีการรั่วของกระแสไฟฟ้าไหมไม่ว่าจะเป็นเมกะโอห์ม เมกะก็คือล้านเป็นล้านโอห์มนะถ้าเข็มกระดิกก็หมายถึงเป็นล้านโอห์มก็ปั่นดูเข็มสองตัวก่อน เข็มตัวแรกโวลต์ให้ได้700 โวลต์ปั่นด้วยเครื่องไฟฟ้าขนาดเล็ก ปั่นเรียกเมกะโอห์มมิเตอร์ ฉนวนก็ประมาณ25 เมกะโอห์ม ฉนวนสายไฟทั่วไปที่หุ้มสายไฟอยู่ เรียกว่าเมกะโอห์มมิเตอร์ ในการวัดค่าความต้านทานของฉนวน ก็คือ เสื่อมคุณภาพหรือยังรั่วหรือเปล่านะ ถ้าต่ำกว่า25 เมกะโอห์มก็ว่าสายนั้นเสื่อมคุณภาพแล้ว จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่ในการตรวจสอบความเป็นฉนวนของฉนวนความต้านทานของฉนวน ปั่นกระแสไฟฟ้าได้700 โวลต์ก่อน600 700 โวลต์แล้วจึง วัด คือเอาปลายสายนั้นคีบไว้ก่อนนะ แล้วปั่นให้ได้700 โวลต์แล้วดูเข็มมามิเตอร์ ที่จะวัดความต้านทาน ถ้ามีกระแสไหลจะกระดิกไม่มีกระแสไหลก็จะไม่กระดิกนั่นคือมี เข็มของมาตรวัด2 ตัว วัดที่เราปั่นด้วยมือและวัด การไหลของกระแสไฟฟ้าที่ผ่านฉนวนไม่ผ่านก็คือมีความต้านทานสูงความเป็นฉนวนของ ใช้งานได้